ครับ สำนักสื่อมวลชนนะครับวันนี้เดี๋ยวเอาทีละคดีนะครับเอาคดีปล้นก่อนซึ่งเป็นต่างชาตินะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้การนครบาลสี่เป็นผู้ชี้แจงนะครับ มีการยิงตายสองศพนะครับบาดเจ็บอีกสองนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่อุกอาจนะครับและอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญมากนะครับซึ่งตอนนี้สามารถจับกุมได้พร้อมอาวุธปืนของกลางครับเชิญผู้การนครบาลสี่ครับ
ปีห้านะครับ สาเหตุมาจากว่า นาย นายจ้อนนะครับนายจ้อนเนี่ย ภรรยานายจ้อนมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มของผู้ตาย นะครับในวันที่เกิดเหตุทราบว่ากลุ่มผู้ตายเนี่ยมาอยู่แถวซอยมหาดไทยจึงมาได้มาดักรอทำร้ายโดยขี่มอเตอร์ไซค์ตนเองขี่มาภรรยาซ้อนภรรยาท้องสองเดือนอีกคันคือนายนุขี่มาพร้อมกับลูกน้องอีกคนหนึ่งนะครับปรากฏว่าเมื่อพบกลุ่มของผู้ตายเนี่ยได้เข้าไปจะทำร้ายแต่โดนกลุ่มผู้ตายเนี่ยเบียดรถตัวเองล้มและภรรยาตัวเองท้องสองเดือนก็เกิดความโมโหนะครับจึงได้ลุกขึ้นมาซ้อนรถของนายนุนะครับแล้วใช้อาวุธปืนไซเออร์ของตัวเองเนี่ยนะครับไล่ยิง กลุ่มของผู้ตายซึ่งกลุ่มของผู้ตายนั้นมาด้วยประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับไล่ยิงโดยไม่เลือกเลยว่าจะเป็นคนไหนหรือเป็นใครนะครับเป็นเหตุให้มีผู้ตายเสียชีวิตสองคนนะครับและบาดเจ็บสองคนนะครับจากการสืบสวนก็สามารถนะครับทางศูนย์สืบก็สามารถไปจับกุมนายจ้อนที่สระแก้วนะครับที่เขาฉกรรจ์แล้วก็นายนุนั้นหลบหนีอยู่ในเขตห้วยขวางนะครับแล้วก็ปืนเนี่ยไปซ่อนไว้ที่ห้วยขวางก็ได้สามารถ ได้อาวุธปืนแล้วก็รถจักรยานยนต์คันก่อเหตุครบถ้วนครับ
ก็เป็นคดีที่อุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญและก็สามารถสืบสวนติดตามจับกุมได้พร้อมของกลางนะครับ
ไอ้น้องน้องขอขอถ่ายถ่าย ทะเบียนไหมไม่มี
มีมีครับเป็นของคนนครนายกครับ
มีทะเบียน อ่าเช็คแล้วใช่ไหม
กรมการปกครองครับ
โอเคครับ น้องน้องถ่ายยังครับถ่ายเลย
อ๋อก็มีครับเขาอ่ะ
เขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะคะ
เมียเขากับผู้หญิงในกลุ่มคนตายบีบีด่ากันฮะ ก็ ในนายจ้อนเนี่ยไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มคนตาย นะครับแล้วเมียจับได้ เมียก็เอาเครื่องนายจ้อนเนี่ยบีบีด่าทางนู้นก็ด่ากลับมาทั้งข้อความเสียงและข้อความตัวอักษรนะครับแล้วก็มีการข่มขู่กันในวันเกิดเหตุเนี่ยจากการเช็คพิกัดจากทางผ่านบีบีอ่ะจึงทราบว่ากลุ่มคนตายเนี่ยไปอยู่แถวซอยมหาดไทยก็จึงตามมาดักทำร้ายครับ
คือครับแก๊งเขาชื่อแก๊งอะไรครับ
อันนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีความพัวพันกับเคยถูกจับข้อหาพยายามฆ่าเป็นเด็กช่างอุดนะครับเป็นแทงเขาอายุสิบหกแล้วก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ห้าหกโดนจับเรื่องน้ำกระท่อมที่เกาะสมุยพื้นเพเป็นคนเกาะสมุยครับ